ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะ เราไปเจอกันในซูมดีกว่า วันนี้จะเข้าไปซูมนะคะ ไปซูมเพื่ออะไรคะ พี่ dealer พาคนใหม่เข้าซูมให้เยอะที่สุด มาเจอกับบอสเตนะคะ มาตอบคำถาม เพราะบอสเตจะช่วย basic dealer ทำงาน พี่ๆเขาเก่งหมดละ โปรแกรมบอสเตจับมือ dealer ทำงานนะคะ งานนี้ดันตูด โปรเจกต์ดันตูด ห้าวันนะคะ คืนนี้เราประชุมกันก่อน ใครเป็น basic ทั่วประเทศไทย ไปเจอกันในห้องซูม ใครเข้าไม่เป็น อ่านภาษาภาษาอังกฤษไม่ออก จิ้มค่ะ จิ้มมันทุกตัว จิ้มมันเลย อะไรที่มันเป็นรูปไมโครโฟน ไอตัวที่มันคว่ำๆอ่ะ นะคะ กด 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 เดี๋ยวได้ยินเสียงเอง ปิดกล้อง เพราะเดี๋ยวเขาเห็น นะจ๊ะ อ่ะ ไม่มีคำถามแล้วหนู ไม่มีนะคะ ก็คืนนี้ เดี๋ยวบอสเตจะไปเจอในซูมนะคะ หลายท่านที่ไม่กล้าถามออกสื่อ ก็ไปถามในซูมนะคะ เป็นห้องปิดของเราไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคำถามมีคำตอบบอสเตบอสใหญ่ใจดี มีวิธีผ่าน dealer รวย มีตัวตน ตัวจริง เสียงจริงนะคะ ใครที่บอกว่าอย่าเชื่อบอสเตนะ ไปถามให้หน่อย ต้องเชื่อมันเหรอ <laughs>